มาค่ะ เรามาทดสอบฟังเสียงของ Full Moon ใบนี้กันนะคะ นี่เป็น Full Moon ขนาด 10.5 นิ้วเลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะ ใบนี้เนี่ยเป็นใบที่มีน้ำหนักหนักถึง 2,265 กรัม เรียกว่า 2 โลกว่า 2.2 โลเลยนะคะ โอ้โห เสียงนี่ดัง สั่นสะเทือนมาก นะคะ เสียงนะคะ ของเขามีความกังวานนะคะ Full Moon ใบนี้เป็นใบที่มีคุณลักษณะพิเศษด้วยตรงที่ว่าเป็น Full Moon ที่มีขอบขันหนา 1 เซนนะคะ เดี๋ยวหยิบให้ดู โอ้โห สั่นสะเทือนมากนะคะ นี่ค่ะ ก็ขอบขันของใบนี้จะหนาอยู่ที่ 1 เซนนะคะ ก็เรียกว่าใบนี้มีน้ำหนักมากเลยนะคะ 2.2 กิโลก็ถือว่าเยอะเลยนะคะ Full Moon นะคะ เป็นขันสมาธินะคะ ที่ มีคุณสมบัติพิเศษนะคะ เพราะว่าเขาใช้เรื่องของฤกษ์ยามในการหล่อหลอมนะคะ เขาเลือกฤกษ์ในวันพระจันทร์เต็มดวง เพื่อเขามีความเชื่อว่าเพื่อที่จะให้แสงจันทร์เข้ามาสถิตที่วัตถุธาตุทำให้เสียงที่ดังออกมานะคะ มีพลังงาน แล้วก็มีน้ำเสียงที่มั่นคงหนักแน่นนะคะ Full Moon เนี่ยจะเป็นขันที่ได้รับความนิยมมากในศาสตร์ของ Healing ของการทำสมาธิการฝึก meditation หรือการใช้ในการบำบัดนะคะ ในเรื่องของ สมาธิสั้นหรือการนอนไม่หลับต่างๆ เขาก็จะนิยมใช้ Full Moon นะคะ เข้ามาเป็นตัวช่วยในเรื่องของการทำสมาธินะคะ ในการใช้เป็นอุปกรณ์ช่วยเลยนะคะ สำหรับใบนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นใบที่ใหญ่นะคะ 10 นิ้วนะคะ 10.5 นิ้วก็ใหญ่พอสมควรนะคะ ก็เหมาะมากสำหรับท่านที่จะนำไป ใช้นะคะ ในการฝึกสมาธิ นะคะ หรือว่าใช้ในเรื่องของการทำเรื่องบำบัดการฝึกการกระตุ้นจักระต่างๆนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ เสียงดีดังกังวานมากเลยนะคะ โอ้โห เสียงนะคะ เราก็จะมีไปพร้อมกับตัวดัมสติ๊กให้ด้วยนะคะ พร้อมกับไม้ 1 อันนะคะ สัมผัสเบาๆเลยนะคะนี้ โอ้โห เสียงมีความทุ้มมากนะคะ Full Moon ถ้ายิ่งมีมวลโลหะธาตุมาก มีน้ำหนักมาก มีความหนามาก เสียงจะมีความทุ้มนะคะ คลื่นพลังงานเสียงที่ทุ้มจะทำให้เราเข้าถึงความสงบนะคะ มันจะไปกระตุ้นนะคะ โสตประสาทสัมผัส ทำให้เราสงบใจสงบใจสบายนะคะ ก็ทำให้เราเริ่มฝึกสมาธิแรกเริ่มนะคะ เป็นการทำคณิกะสมาธิแบบแรกเริ่มเพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ในเรื่องของการเข้ามาทำ meditation ท่านที่สนใจนะคะ ก็ลองเลือกชมเลือกฟังนะคะ หากดูใน YouTube นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูใน playlist ของ Full Moon นะคะ เราจะมีขนาดไซส์ต่างๆ ให้ได้ลองฟังดูว่าชอบแบบไหน ขนาดไหนบ้างนะคะ ก็ลองเลือกชมได้เลยนะคะ สำหรับใบนี้นะคะนำมาทดสอบนะคะ 10.5 นิ้วยังไม่มีเจ้าของราคานะคะ เดี๋ยวเราจะส่ง แจ้งรายละเอียดลงไปในโพสต์นี้นะคะ ก็จะมีราคาบอกไปด้วยนะคะ โอเคสำหรับใบนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่สวยงามมีเสน่ห์มากนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นใบที่นิดนึงก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือ นะคะ ด้านหลังเนี่ยจะมีตอกลายด้วยมนต์6พยางค์ นี่ค่ะ เป็นมนต์ของพระอวโลกิเตศวรนะคะ ก็คืออันนี้เป็นภาษาทิเบตอ่านว่าโอมมณีเปเมฮูม ภาษาทิเบต แต่ถ้าเป็นสันสกฤตนะคะ ก็คือโอมมณีปัทเมฮูมนะคะ ก็เป็นมนต์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นสากลมากๆเลยนะคะ สำหรับ Full Moon ใบนี้นะคะ ก็ท่านที่สนใจก็เดี๋ยวทักมาละกันนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ